สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ 12 นักษัตริย์นะคะ ปีมะเส็งนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เป็นดวงต้อนรับวันตรุษจีนเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เป็นดวงประจำเดือนนะคะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป จะเป็นการดูดวงในด้านการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะหรือว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมอจะเตือนอะไรก็หมอก็จะบอกกล่าวมาด้วยความแม่นยำเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานกำลังใจด้านที่ดีไปนะคะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเลยค่ะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะ เปิดดูเลยค่ะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีนะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ต้องไปนำไปซีเรียสหรือเครียดขนาดนั้น ไปประยุกต์ปรับใช้กับตัวคุณแล้วกันนะคะ อันไหนที่เป็นประโยชน์นะ ดูเพื่อ เป็นธรรมทานเฉยๆนะคะ ไม่ต้องไปเครียดขนาดนั้นหรือกดดันนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ โอเค ใครที่ทำงานในด้านสายบุญกุศลต่างๆนะคะ การทำงานไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทนะคะ วัดวาอารามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ในไพ่วันนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะหรือแม้การทำงานโรงพยาบาลหมอนะคะ พยาบาลต่างๆ ในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ ที่ต้องใช้สติปัญญากำลังใจพลังงานที่สูงนะ สิ่งที่หมอบอกเห็นวันนี้คุณรู้สึกว่าการงานของคุณในเดือนนี้จะไปได้ดีนะคะ พูดง่ายๆว่าสายงานทำงานที่จับงานอยู่นะตัวนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะหมอต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไปดังในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือบางคนบางกรณีที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าดีไซน์แฟชั่นนะคะ ความสวยความงามนะคะ ร้านทองเงี้ยการออกแบบต่างๆ เป็นไปได้หมดนะไพ่วันนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีหรือว่าคนนิยมชมชอบนะคะ ถูกคอถูกใจลักษณะประมาณนี้ แล้วก็อาจจะไปมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์อย่างที่หมอบอกหรือดังไกลไปถึงต่างประเทศก็ได้ บางอย่างบางกรณีคุณหลุดพ้นมาแล้วนะคะ สายงานที่ทำอยู่หรือว่าเจอคนที่เอาเปรียบนะคะเอารัดเอาเปรียบไม่ตรงต่อเวลาเงี้ยคุณอาจจะเจอลูกน้องที่ดีหรือคนที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณแล้วก็ได้ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะที่มันดีกว่าเดิมที่หมอบอกนะคะ มีการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกาย มีความเข้มแข็งแข็งแรงมีสติปัญญาที่พร้อมจะทำงาน แล้วก็พร้อมจะ move on ในสิ่งที่มันดีมากขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอเห็นสำหรับด้านการงานของคุณนะคะ นะเรามาดูกันเลยสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ จะรู้สึกว่า คุณอาจจะ มีเขาเรียกอะไรนะถ้ามีบุตรมีธิดามีลูกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตามใจลูกมากเกินไปบางอย่างบางกรณีต้องระวังบ้างอย่าตามใจมากนะคะต้องสอนและเตือนสติลูกหลานบ้างนะคะในการใช้เงินใช้ทองการดูแลตัวเองการ support ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะไม่ต้องเปย์ขนาดนั้นเนาะเปย์ตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะคะก็ต้องระวังแบบสามีภรรยาทะเลาะกันเพราะลูกหลานหรือว่าลูกหลานเอาแต่ใจเราดูแลลูกคนนี้มากไปคนนี้น้อยไปลักษณะประมาณนี้เกิดการอิจฉาหรือว่ามีปากมีเสียงทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆในครอบครัวนะคะหรือเกิดการแข่งแย่งชิงดีกันมันเป็นไปได้หลายรูปแบบที่หมอบอกนะคะก็เน้นรับพลังงานด้านที่ดีไปมีอะไรปรับความเข้าใจกันค่อยๆพูดค่อยจากันหรือหันมาปรึกษานะคะหรือว่าคุยแบบรวมทีมก็ได้สิ่งที่หมอบอกแล้วมันจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวเนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้ลั่นระฆังนะคะจดทะเบียนสมรสแต่งงานอย่างที่หมอบอกนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักที่ชัดเจนมากขึ้นคนที่คุณคิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่คนที่คิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้เราอาจจะเลือกถูกหรือเขาเข้ามาหาเราในเวลาที่เหมาะสมรู้สึกว่าคุณก็ต้องเปิดใจรับด้วยนะคะสิ่งที่หมอเห็นคุณอาจจะได้ลั่นระฆังวิวาเหมือนที่หมอบอกค่ะรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะแล้วก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆในปีใหม่นี้ที่ดีนะคะต้นปีช่วงต้นปีอาจจะมีเขาเรียกอะไรดูแลตัวเองรูปลักษณ์หน้าตามากขึ้นนะคะมีความสวยความหล่อความโดดเด่นหรือบางคนที่มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะลดน้ำหนักมากขึ้นลดน้ำหนัก หมั่นลดน้ำหนักมากขึ้นนะคะน้ำหนักมันก็เลยลดแล้วก็ทำให้ดูดีนะคะสุขภาพร่างกายดูดีเราก็เลยมีความสุขกับจุดที่เราเป็นอยู่ด้วยก็ได้นะคะกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะลดของหวานแล้วจะดีกับตัวคุณนั่นแหละค่ะคุณก็คิดอยู่แล้วว่ามันใช่เนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดนะคะโสดหมอต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมนะคะคุณรู้สึกมี passion ในตัวเองมากขึ้นแต่งตัวสวยดูดีดูเซ็กซี่ดูหล่อนะคะดูภูมิฐานนะคะพูดง่ายๆทำสีผมใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่บางคนบางกรณีคนเก่าๆของคุณที่เคยรู้จักอาจจะจำไม่ได้หรือคนที่เคยแบบไม่ชอบเราอาจจะกลับมาสนใจคุณณตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะแต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าหยิ่งฉันสวยเลิศเชิดโสดดีกว่าลักษณะประมาณนี้แต่ถามว่ามีคนเข้ามานะคะแต่คุณก็ต้องใช้เวลาเลือกดูมาก่อนเพราะตอนแรกๆที่เราไม่ค่อยดูแลตัวเองอาจจะไม่มีคนสนใจพอเราดูแลตัวเองมากขึ้นคนกลับมารักและสนใจเรานะคะเราก็ต้องบอกต้องให้เขารอบ้างนะคะมันก็เป็นการดีกับตัวคุณสำหรับคนที่โสดนะคะไม่ผิดเนาะที่หมอมองวันนี้ก็ดีค่ะแต่เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะไม่ต้องกลัวตัวเราเองก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกันนะคะแต่ต้องรักตัวเองให้มากๆเนาะหมอเป็นกำลังใจให้มาดูในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะใครที่ไปเที่ยวทะเลน้ำนะคะน้ำนะคะเกี่ยวกับสถานที่ระวังน้ำลื่นถนนหนทางนะคะ ยวดยานพาหนะต้องระวังนะคะเตือนตัวเองนิดนึงเนาะต้องระวังดีๆและใครถ้าเกิดว่าเสียญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะหมอนิ่มต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะก็พยายามสวดมนต์นะคะกรวดน้ำทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขานะคะทุกอย่างมันจะได้หลุดพ้นไป อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่นะคะ หรือบางคนบางกรณีอาจจะได้มาจากเลขธูปนะคะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วลักษณะประมาณนี้หรือสิ่งที่เขาจากลาไปเขาไม่ให้โชคลาภเราลักษณะประมาณนี้ก็ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เราต้องรักและเคารพตัวเองนะคะ ต้องมีความศรัทธาในตัวเองเนาะทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กับตัวเองเสมอนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ แล้วมาดูในด้านของสุขภาพนะ สิ่งที่หมอเตือนนะคะ ก็ต้องระวังเนาะทานน้ำพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูแลนะคะ ระวังเรื่องของความดันเบาหวานนะคะ ไขมันเนาะสิ่งที่หมอเตือนนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะสิ่งที่หมอเตือนค่ะ แล้วก็คนที่เข้ามาบางทีเข้ามาในรูปแบบที่หลอกลวงหรือสแกมเมอร์ก็ต้องระวังเรื่องการเงินทองการใช้จ่ายของคุณด้วยนะคะ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ บางทีไว้ใจไม่ได้ บางทีสวยหล่อก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าเขาจะเป็นคนดีเสมอไปนะคะ คนสมัยนี้ดูยากเนาะหมอต้องบอกเลยว่าต้องระวังไว้นิดนึง ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเคยพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่นะคะ คุณบิดามารดาหมอแนะนำนิดนึงเนาะมีโอกาสนะคะในช่วงตรุษจีนเนี้ยไปกราบขอขมานะคะ ขออโหสิกรรมท่านหรือว่าท่านล้างลาจากเราไปแล้วก็ไปจุดธูปบอกท่านนิดนึงนะคะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขออโหสิกรรมต่อกันซึ่งกันและกันหน่อยเพราะบางคนอาจจะล่าช้าไปเนาะเราจะได้มีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่หมอบอกอะไรที่มันไม่ดีจะได้ตาสว่างไสวมากขึ้น มองสัจธรรมนะชีวิตให้ดีที่หมอบอกนะคะ ย้ำคิดย้ำทำบางเรื่องบางอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่เอาอะไรเลยหรือสบายสบายชิวๆกับชีวิตก็ไม่ได้นะคะ ต้องตั้งเป้าให้กับตัวเองได้แล้วในปีนี้เราอยากได้อะไรเราต้องการอะไร อยากมีเงินอยากปลดภาระหนี้สินประมาณเท่าไหร่กี่ปีกี่เดือนที่หมอบอกนะคะ แล้วคุณก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ให้ขยันอดทนนะคะ มุ่งมานะพยายามมันก็จะบากบั่นและประสบความสำเร็จไปได้ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะ ขอทุกคนนะคะ มีแต่สุขภาพที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนา หากใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือแม้กระทั่งเจอสามีภรรยาต่างประเทศก็ขอให้คุณได้วีซ่าผ่านนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ข้อหามยำร้ายจากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี พยายามทำบุญทำทานนะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเนี่ยไปทำบุญลงศพผ้าห่อศพทำไปเลยค่ะ ถวายธูปเทียนดอกไม้ก็ได้บริจาคให้วัดนะคะลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีถ้าเกิดว่าเขามีข่าวให้ลงทุนในการทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าร่วมบุญกับเขาไปได้ค่ะทำโบสถ์ระฆังอะไรเงี้ยนะคะปูกระเบื้องพื้นวัดอะไรเงี้ยคุณทำไปเลยค่ะ5 บาท 10 บาท ด้วยใจกุศลคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ